มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นๆนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็ ทานอาหารง่ายๆจ้ะ เบื่อไม่รู้จะทำอะไรทานเลยเพื่อนๆเอ้ย ทำนู่นทำนี่ก็แล้วนั่นก็แล้ววันนี้ก็มาทอดหมู เนี่ย ทอดหมูช่ำๆออกหวานๆ หมักน้ำมันหอยรสดีน้ำตาล ชูรส เกลือนิดหน่อย ช่ำช่ำช่ำมีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวเพื่อนๆ แล้วก็น้ำพริกแมงดานิดหน่อย ตำใส่โหลไว้ก็ตักมา พี่ตู่ไปตักข้าวเหนียวก่อนนะ หมูตรงท้องมันอะอร่อย หมักไว้ทั้งคืนเลยเพื่อนๆ ไม่รู้นะแล้วเราทานผักแล้วอะไรแล้ว โอ้ย พี่ตู่ไม่รู้จะทานอะไรดีละ เอาง่ายๆเหอะวันนี้ หมูหมู ทานหมูหมูเนาะ พี่ตู่ตัก ตักข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียว มาเพื่อนๆ มาทานด้วยกัน นี่ อู้ น่าอร่อยไหม ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ แล้วตรงนี้เราต้องชิมก่อนเนาะ ตู่ชิมก่อน นี่ อุ้ย อือหือ อร่อย สมใจเลย อร่อยจริง หวานหน่อยๆ เข้ากับข้าวเหนียวเลย มันต้องให้มือเปียกๆหน่อยนะเนี่ยเนาะ คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวอ่อน หุงก็อร่อย น้ำพริก พริกแมงดา สุดยอด โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไรมากมาย ข้าวเหนียว หมู อร่อยอร่อยนะจ๊ะ น้ำพริกแมงดา แซ่บแซ่บ มามามาเพื่อนๆ อาหารง่ายๆ วันนี้ไม่มีผัก ทานหมู หมูหวานอร่อย ทำเอง หมักเอง นักเลงพอ <laughs> โอเคจ้า ก็แหย่ไปพูดเล่นไปมั่งเนาะ คลิปนี้ก็พี่ตู่ก็แค่นี้แหละจ้ะ ทอดหมูแล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย